สวัสดีครับนักเรียนสำหรับวันนี้นะครับจะมาเรียนเรื่อง พื้นที่ของรูปหลายเหลี่ยมนะครับ พื้นที่ของรูปหลายเหลี่ยม นะครับ จะอยู่ในหนังสือหน้าที่ 58 นะครับ หนังสือเรียนของนักเรียนคณิตศาสตร์เล่ม 2 หน้าที่ 58 พื้นที่ของรูปหลายเหลี่ยมนะครับ พื้นที่ ของรูปหลายเหลี่ยมที่เราจะเรียนกันนะครับ พื้นที่ คือภาษาอังกฤษจะใช้คำว่า area นะใช้คำว่า area นะครับ คราวนี้เรามาดูกันนะครับว่ามันมีรายละเอียดอย่างไร การหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมคางหมูอันแรกที่เราจะเรียนกัน นะครับ การหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมคางหมู เขาบอกว่าพิจารณารูปสี่เหลี่ยมคางหมูต่อไปนี้นะครับ ด้านที่อยู่ตรงข้ามและด้านที่ขนานกันของรูปสี่เหลี่ยมคางหมูเรียกว่าด้าน คู่ขนานนะครับ และระยะห่างที่ ระหว่างด้านคู่ขนานเป็นส่วนสูง นะครับของรูปสี่เหลี่ยมคางหมูนักเรียนมาดูนะครับ ด้านนี้ SO กับส่วนของเส้นตรง YR เนี่ย สองด้านเนี้ย เขาเรียกว่าด้านคู่ขนาน นะครับ มันจะมีสัญลักษณ์แบบนี้ สัญลักษณ์ขนานกันนะ อันนี้คือสัญลักษณ์ขนานกัน เป็นหัวลูกศรตรงกลางเส้นนะครับ ด้านคู่ขนานนะครับ การจะ หาพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมคางหมูได้นักเรียนจะต้องรู้จักด้านคู่ขนาน นะครับ กับอีกอันหนึ่งก็คือส่วนสูง ส่วนสูงก็คือระยะห่างระหว่างด้าน ระยะห่าง มี ส่วนสูงเป็นระยะห่าง นะครับ ระยะห่างคือจะต้อง วัดตั้งฉาก กับอีกฝั่งนะ มีสัญลักษณ์แบบนี้ถึงจะเรียกว่าความสูงนะครับ อันนี้เขาบอกว่า สี่เหลี่ยม SORY มีส่วนของตรง SO กับส่วนของตรง YR เป็นด้านคู่ขนาน และมีส่วนของตรง SA เป็นส่วนสูงนะครับ คราวนี้มาดูรูปนี้ รูปนี้ก็เหมือนกันด้านคู่ขนานก็คือส่วนของเส้นตรงมงและก็ส่วนของตรงรคเป็นด้านคู่ขนาน เพราะว่ามีสัญลักษณ์บอกมานะครับ แต่มันเป็นสามเหลี่ยมคางเป็นสี่เหลี่ยมคางหมูที่ว่ามีมุมฉากหนึ่งด้านนะครับ มีมุมฉากหนึ่งด้าน เป็นสี่เหลี่ยมคางหมู สี่เหลี่ยม คางหมู ชนิด ที่ มีมุมฉาก ครับ นะครับ ด้าน ที่เป็นมุมฉากนะครับ ด้านที่เป็นมุมฉาก จะเป็นความสูงทันทีนะครับ เขาจะไม่บอกมีเส้นปะมานะครับ แบบนี้เขาจะใช้เส้นที่มีรากตั้งฉากนี้เป็นความสูงเลยก็คือเส้นนี้นะครับ เป็นความสูง นะครับ ดังนั้นก็สี่เหลี่ยมมงคลมงคลมีส่วนถึงตรงมรกับส่วนถึงตรงรคเป็นด้านคู่ขนานและ ส่วนถึงตรงมรและเป็นส่วนสูงนะครับนักเรียนโอเคนะ อันนี้คือ อันที่เราจะต้องรู้นะครับ คราวนี้มีคางหมูอีกแบบหนึ่งนะครับ คือสี่เหลี่ยม PLUS สี่เหลี่ยม plus นะครับ อันนี้มีส่วนของเส้นตรง PL กับส่วนเส้นตรง SU เป็นด้านคู่ขนานนะครับ อันนี้เขาอาจจะวัดส่วนสูงไปด้านข้างตรงนี้เขาไม่วัดด้านในก็ได้ ซึ่งมันจะตั้งฉากกับอีกฝั่งหนึ่งนะครับ มีอันนี้เป็นด้านคู่ขนาน แล้วก็มีส่วนตรง LT เป็นส่วนสูงนะครับ อันนี้คือการดูนะครับ คราวนี้เรามาดูอันนี้กันนะครับ เรามาดูโจทย์อันนี้เขาบอกว่าระบุความสูงและความยาว ของด้านคู่ขนาน ระบุความสูงและความยาวของด้านคู่ขนาน คราวนี้ครูให้นักเรียนทำนะครับ แล้วก่อนค่อยมาเจอกันนะครับ ตั้งใจทำนะครับ